สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิป อะไรนะ ขอโทษค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีมีน ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2563 ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคม ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่มันก็อาจจะสลับกันได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะคะทุกคน มา เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าชาวราศีมีน ที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Empress Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า Four of Swords สี่ดาบ The Strength Six of Cup พูดผิดขอโทษค่ะ Six of Pentacles 6เหรียญ ชาวราศีมีนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณเป็นคนที่ ดีมากเลยนะคะ ราศีมีน คุณเป็นคนที่มีความ เมตตาปราณี กับทุกๆคน คุณเป็นคนที่มีความ ใจดีอะทุกๆคนรู้สึกได้ถึงความเป็นคนใจดีของคุณ คุณเป็นคนที่ เป็นผู้ให้ให้กับทุกคนนะ และในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็สู้ตายจริงๆนะคะ คุณเป็นคนที่ ให้อ่ะ เป็นคนที่ให้ ไม่ว่าเขาจะต้องการอะไร ไม่ว่าจะอะไร ความรักอะให้เต็มมาก คุณเป็นคนที่ทุ่มเท แล้วก็ มีแต่ความหวังดี มีแต่ความรู้สึกดีที่จะให้กับคนคนนี้ คือดีกว่านี้จะเอาที่ไหนอะอะไรประมาณเนี้ย คือดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ อะไรแบบเนี้ย คือสิ่งที่อยากจะบอกนะคะว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย คุณเป็นคนที่ทุ่มเท และเป็นคนที่ ให้ความรักอย่างจริงใจ แล้วก็ ให้เยอะด้วย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ความสัมพันธ์มันมีความหยุดนิ่ง หรือว่าคุณอะ ค่อนข้างนิ่งนะคะ กับความสัมพันธ์ หรือคนคนนั้นอะ ไม่ได้มีอะไรตอบกลับมาหาคุณ หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ในช่วงของการนิ่ง นิ่งเพื่อคิด นิ่งเพื่อที่จะตัดสินใจ นิ่งเพื่อที่จะไต่ตองอะไรบางอย่าง นิ่งเพื่อที่ อยากจะตัดสินใจว่า ความสัมพันธ์ เนี่ยสรุปแล้วมันควรจะเป็นอย่างไร มันควรจะเริ่มต้นเป็นแบบไหน มันจะได้เริ่มต้นกันไหม บทสรุปของมันเนี่ย เพราะว่าคนที่คุณ คุยหรือว่าคนที่คุณมีความสัมพันธ์ด้วยคนที่คุณรู้สึกดีด้วยเนี่ย คนคนนี้ค่อนข้าง เป็นคนที่ควบคุมยากหน่อยนะคะ คุณเป็นคนที่ให้เขาทุกอย่างจริงๆนะคุณใจดีกับเขาคุณ ไม่ว่าจะยังไงไม่ว่าเขาจะดื้อขนาดไหนไม่ว่าเขาจะซุกซนซุกซ่อนอะไรไม่ว่าจะแบบ ลันลาอะไรยังไงคุณให้อภัยเขาได้คุณรู้สึกว่าคุณยอมเขาคุณยอมเขาได้คุณยอมให้เขาได้ นะคะคุณมีความแบบเขาเรียกนะคุณมีความแบบ พลังของความเมตตาความใจดีของคุณเนี่ยมันทำให้เขาแบบ เขาเรียกอะไรจากคนดื้อๆ เขาก็ยังดื้ออยู่นะคะแต่ว่าคุณแค่เป็นคนที่แบบว่า สามารถอยู่กับเขาได้ ในขณะที่เขาทำตัวไม่ดีอะไรแบบเนี้ยคุณจะเป็นคนคนนั้นอะเป็นคนที่ดีแบบดีมากๆอะดีสำหรับคนที่ดื้อๆอย่างเงี้ย <laughs> พูดไงเดีย คือ ที่ผ่านมามันมีความ รู้สึกที่ว่าเนี่ยที่เป็นแบบเนี้ย การที่เราต้องคอยดูแลคนคนหนึ่งคนที่เขา อยู่ในคอนโทรลของเรายากคนที่เขา ไม่อยู่กับที่คนที่เขายังไม่หยุดที่ใครคนที่เขา อยากจะไปเรื่อยๆคนที่เขาดื้อเขาเจ้าชู้เนี่ย คุณรู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างจะไม่แฟร์กับคุณ คุณรักเขาไหมคุณรักเขาคุณรู้สึกดีกับเขาคุณถึงยอมเขาขนาดเนี้ยแต่ ความสัมพันธ์ที่มีจริงๆที่ได้ให้กันจริงๆอะมันไม่เท่ากันอะความรักที่มีให้มันไม่เท่ากัน คุณพยายามบอกเขาอย่างมากเลยแต่เขาเลือกที่จะทำอะไรก็ได้ ในสิ่งที่เขาอยากทำ มันเลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์เนี่ย การได้รับและการให้ไม่เท่ากันซึ่งคุณก็รู้ คุณรู้เรื่องนี้ดีอะแล้วคุณอยากที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการคิดริเริ่มที่อยากจะ มีความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้ว อยากเริ่มต้นใหม่แล้ว อยากมีคนใหม่แล้วก็เลยนะอยากคบคนใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาดูหน่อยนะคะว่าคนที่ชาวราศีมีนนึกถึง ในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรมาดูกัน The Lover The Justice The Sun Five of Cups 5ถ้วย Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ คนที่ชาวราศีมีนนึกถึงนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา มันมีการที่เขาได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างไป มันมีการที่เขา เหมือนเขาตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เนี้ย ตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่ง หรือความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ที่เขามีมันมีหลายคน แล้วมันเหมือนกับเขาคิดว่า เขาคิดถูกแล้วนะว่าเขาเลือกคนคนนั้นไป เขาตัดสินใจถูกแล้วที่เขาเลือก ที่จะมีความสัมพันธ์กับคนนั้นอ่ะ แต่ไม่นะ การที่เขาได้เลือกไปแล้ว การที่เขาได้ตัดสินใจไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้เขาผิดหวัง เพราะเขาคิดว่า เขาเลือกผิดคนอ่ะ คนที่เขารู้สึกดี คนที่เขา คิดแล้วว่าเฮ้ย คนนี้แหละคงจะดีกับฉันที่สุดแล้ว คงจะแบบว่าตามใจฉันที่สุดแล้ว คงจะไม่ไปไหนกับฉัน คงจะแบบไม่ดื้อกับฉัน แบบฉันทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ย คนคนนี้น่าจะยอมรับฉันได้ที่สุดแล้ว การที่เขาเลือกคนคนนั้นนะคะ สิ่งที่เขาได้คือความผิดหวัง เพราะคนคนนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด เพราะ การที่เขาผิดหวังเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเขาเลือกผิดคนอ่ะ เขาเพิ่งมารู้สึกว่า การที่เขาเลือกคนคนนี้ไปอ่ะ มันน่าผิดหวังว่ะ มันน่าเสียดายอ่ะ เขารู้สึกเสียดาย เสียดายคนคนหนึ่งที่เขาทิ้งไป เสียดายคนคนหนึ่ง ที่เขารู้แล้วว่า เมื่อไม่มีอยู่อ่ะ คนคนนี้เป็นคนที่โคตรมีค่าสำหรับเขาเลย ทำไมเขาถึงเลือกผิด ทำไมเขาถึงไปเลือกอีกคนหนึ่ง ทำไมเขาถึงไปเลือกคนที่แบบรู้สึกว่า เฮ้ย มันดูแบบมีความแบบ เขาเรียกนะ ซู่ซ่า มีความแบบ น่าสนใจ มันดูมีความแบบเร่าร้อน ทำไมเขาถึงไปเลือกคนนั้น ทำไมเขาถึงไม่เลือกคนที่มีค่าสำหรับเขาที่สุด มันเลยทำให้เขารู้สึกเสียใจกับการกระทำของตัวเอง และผิดหวังอ่ะ เขาเพิ่งมารู้ค่ะว่าคนที่เป็น Queen of Cup หรือคนที่มีความมั่นคงกับเขามากๆเนี่ย คนคนนี้แหละเป็นความสุขที่สุดของเขาแล้ว ถึงแม้ว่า คนคนนี้อาจจะไม่ได้มีความที่แสดงออกหรือว่าอาจจะดูแบบ ดูเขาเรียกอะไรนะ ดูเป็นคนแบบ เหมือนเขาได้รับมาเยอะอะ เขาเลยไม่รู้สึกอะไร แต่พอจากไปอะ มันเพิ่งมารู้สึกไงคะว่าเฮ้ยมัน นี่คือที่สุด ของชีวิตแล้วแหละเนี่ย ที่สุดแล้วแหละที่จะมีคนคนนี้อยู่ ใครที่จะมาให้เขาได้ขนาดเนี้ยไม่มีแล้ว คนคนนี้เป็นความสุขของเขาแล้วอะทำไมเขาถึงไม่เลือก อะไรแบบเนี้ย feeling ประมาณเนี้ยเดี๋ยวเขาดูหน่อยนะคะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม2563สถานการณ์ความรักของชาวราศีมีนเป็นอย่างไร โอเคKing of Wands ราชาถือไม้เท้า The Wheel of Fortune The Star Nine of Wands เก้าไม้เท้า Three of Cups สามถ้วย ชาวราศีมีนนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม 2563 สถานการณ์ความรักของคุณเนี่ย มันมีการกลับมาพูดคุยนะ มันมีการกลับมาสื่อสาร กลับมาผูกสัมพันธ์ กลับมามอบความสัมพันธ์ กลับมาเฉลิมฉลอง อะไรก็แล้วแต่ จากคนคนหนึ่งที่เป็น เหมือน King of Wands คนคนหนึ่งที่ เขามีความมั่นหน้ามั่นใจ เขามีความแบบ มีเสน่ห์ เขาคิดว่าเขาแบบเขาสุดแล้ว เขามีเสน่ห์สุดแล้ว เขาเลือกได้แล้ว คนคนนี้แหละ คนคนนี้ จักรวาล คนคนนี้จะถูกหมุนกลับมา หรือเขาคนนี้จะกลับมาหาคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะกลับมานะคะ เป็นคนเดิมๆ คนที่เคยไปแล้วก็กลับมานะคะ เขาอยากจะมา เหมือนแบบอยากคุย อยากมอบความสัมพันธ์น่ะ อยากได้รับการให้อภัยจากคุณ อยากได้รับโอกาสจากคุณ อยากขอโทษคุณ จากที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำตัวปิดกั้นกับคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ เลือกที่จะปิดคุณไป เลือกที่จะไม่สนใจคุณ เลือกที่จะกีดกันคุณออกไปจากชีวิตเขา แต่ในช่วงเดือนพฤษภาคม เขาจะหมุนตัวเขาเองกลับมา ขอโทษนะคะ เขาจะหมุนตัวเขากลับมาค่ะ เขาจะอยากมาคุย อยากจะมาขอโอกาส อยากจะมาให้คุณให้อภัยเขาอะ แต่ก็อย่างว่าแล้วคุณน่ะ คุณโอเคไหมกับคนคนเนี้ย คุณปิดใจให้เขาหรือยังล่ะ ขอดูหน่อยนะคะว่า คนที่ชาวราศีมีนนึกถึงในช่วงเดือนพฤษภาคม63 สถานการณ์ความรักเป็นอย่างไร โอ้10 ดาบ Ten of Swords Four of Cups 4ถ้วย King of Pentacles ราชาถือเหรียญ Page of Wands เด็ก ถือไม้เท้า Three of Swords 3 ดาบ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะคะ 2563 คนที่ชาวราศีมีนนึกถึง เขายังคง เขาเรียกอะไรที่ผ่านมา เขายังคง เสียใจและยังคงเจ็บปวด กับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ กับการกระทำที่เขาได้ทำกับสิ่งที่เขาได้เจอกับ คนที่เขาเลือกกับ ความรักที่เขามีอยู่เนี่ย ในช่วงเดือนพฤษภาคมเขารู้สึกว่าเขา มันเหมือนมันเจ็บนะมันเจ็บที่มันทำอะไรไม่ได้มันเสียใจมันอยาก เขาเรียกอะไรนะ มันไม่อยากทำอะไร มันไม่รู้สึกที่อยากจะมี passion อะไรกับใครหรืออะไรเงี้ยมันรู้สึกเบื่อเบื่อกับความสัมพันธ์นะ เขาจะรู้สึกเบื่อเบื่อกับความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่เขารู้สึกว่า มันทำอะไรไม่ได้มันได้แต่เบื่อมันได้แต่นิ่งมันได้แต่เจ็บมันได้แต่เสียใจ คนคนนี้มีความรู้สึก ที่ยังนึกถึง คนคนหนึ่งอยู่ ยังมีความ รู้สึกถึงคนที่มีความมั่นคงกับเขาอยู่ เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนคนนี้ คนที่เขารู้แล้วว่ามีค่าสำหรับเขา เขารู้แล้วว่าคนคนนี้ เป็นคนที่เขาอยากจะพูดคุยที่เขาอยากจะเริ่มต้นอยากจะสื่อสารอยากจะสานความสัมพันธ์ แต่มันก็ยังไงอะ เขาจะอยู่ในช่วงของเบื่อเบื่ออยากอยาก คือ อารมณ์อยากคุยอยากสานสัมพันธ์กับคนที่มีค่าสำหรับเขาไหมก็อยาก อารมณ์ที่แบบว่า ความรักไม่ได้ดั่งใจหรืออารมณ์ที่มันเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ที่มันทำร้ายตัวเขาเองเขาก็เจ็บเหมือนกัน เบื่อเบื่ออยากอยากอารมณ์แปลกๆเนาะคนคนนี้ เดี๋ยวเขาดูนะคะว่า คนที่ชาวราศีมีนนึกถึง ในช่วงของเดือนมีนาคม เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะไม่ใช่สิไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีมีนขอโทษนะคะว่าผิดบ่อยจังAce of Swords 1 ดาบ The Devil Nine of Swords 9 ดาบ Trust Within the next few weeks Peaceful resolution ชาวราศีมีนคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกนะ ความสัมพันธ์ที่มัน ไม่โอเค ความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือน The Devil อะไรต่างๆ ที่มัน negative ความสัมพันธ์ที่มันไม่มีความสุข ความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณเครียด คุณคิดมาก คุณกังวล อะไรต่างๆ ความสัมพันธ์อะไรต่างๆ ความรู้สึกอะไรต่างๆ ที่มันทำให้คุณกังวล คนคนนั้นที่เป็น The Devil ที่ทำให้คุณกังวล คนคนนั้นที่มีคนอื่น คนคนนั้นที่ทิ้งคุณหรือทำให้คุณเครียดอะไรก็แล้วแต่ ที่คุณเครียดว่าเขาจะกลับมาไหม เขาจะรู้สึกยังไง ความสัมพันธ์ของฉันจะเป็นแบบไหนในอนาคต อะไรต่างๆ มันจะมีการ ตัดสินใจแล้วนะ มันจะเกิดการตัดสินใจ ตัดสินบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอเพียงแค่ว่า ขอให้คุณมีความเชื่อมั่น ในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณควรจะได้ เชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในตัวของคุณ เชื่อมั่นในศรัทธาของคุณนะคะ เพราะว่า ในอีกไม่กี่สัปดาห์ within the next few weeks ในอีกไม่กี่สัปดาห์ มันจะมีการ ปัญหาพวกนี้มันจะคลี่คลายอย่างสงบสุขอ่ะ มันจะเกิดการแก้ไขอย่างสันติ แบบไม่ทะเลาะกันอ่ะ ไม่ว่าการตัดสินใจนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แต่มันจะเกิดขึ้นค่ะ แต่มันจะเป็นแนวทางไหน มันจะเป็นแบบไหน นั่นก็ อีกเรื่องนึงเนาะ แต่ขอเพียงแค่ว่าคุณ มีความเชื่อนะ มีความเชื่อในตัวเอง ศรัทธาในตัวเอง รักตัวเองนะ อีกไม่กี่สัปดาห์ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง การแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นที่มันรอแก้ มันจะถูกแก้ไข นะคะ อย่างดี อย่างที่แบบ อย่างที่ อารมณ์คุณไม่ร้อน หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่างสงบสุขอะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีมีน ราศีอะไรดาวอะไรธาตุอะไรที่มีอิทธิพลกับชาวราศีมีน ในช่วงเดือนพฤษภาคม 63 ราศีมีน แอร์ธาตุลมเมถุนตุลกุม Sagittarius นะคะ ราศีธนู โอเค ราศีมีน ธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ราศีธนู ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย